กำลังโหลด ปีเตอร์ โฟดิฟาย ขาดทุนธุรกิจเจ๊งยับ ชีวิตหลังเกษียณรอรับเบี้ยคนชรา นักร้องลูกทุ่งขาโจ๊ะ ปีเตอร์ โฟดิฟาย เปิดใจออกสื่อหลังหายหน้าไปนานล่าสุดออกมาอัปเดตชีวิตในช่วงที่หายไปเผยโควิดทำธุรกิจโต๊ะสนุกพังขาดทุนธุรกิจเจ๊งยับ เล่าชีวิตหลังเกษียณรอรับเบี้ยคนชรา ปีเตอร์ โฟดิฟาย ตำนานที่ยังมีลมหายใจเจ้าของเพลงดังในอดีตปัจจุบันผันตัวไปทำงานเบื้องหลังสลับกับขึ้นเวทีก้าวเข้าสู่วัย หกสิบ ยังแจ๋วล่าสุดออกสื่อมาอัปเดตชีวิตเมาส์มอยชีวิตปัจจุบันมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณพร้อมถึงเผยเรื่องธุรกิจทำอาชีพไหนก็ไม่รุ่งเท่ากับจับไมค์ร้องเพลงขอร้องเพลงยันแก่ตามรอยไอดอลแอดคาราบาวจนกว่าจะหมดลมร้องเพลง ช่วงหลังเห็นผันตัวไปทำเบื้องหลังแต่งเพลงให้กับคนดังมากมาย ตอนนี้ก็ไปลุยแต่งเพลงที่ผ่านมาก็มีให้พี่หนูมิเตอร์แล้วก็โปงลางสะออนจินตราภูลาภแล้วก็นักร้องที่แต่งให้ตามค่ายตามบริษัทอีกเยอะ ทุกวันนี้ก็ยังเขียนอยู่แล้วก็มีเพลงพูดเกี่ยวกับหาเสียงอบต.จะหาเสียงสสที่จะหาเสียง แล้วก็แต่งเพลงประกอบละครรับหมดทุกอย่างอย่างเพลงประกอบละครก็เคยเขียนให้กับพี่เป็ดเชิญยิ้มเคยทำแบบไหนก็ยังทำแบบนั้นอยู่ เคยทำอาชีพอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่ในวงการบันเทิง อาชีพอื่นก็เคยลองทำดูแต่มันเหมือนรู้สึกไม่ใช่ตัวเราที่ผ่านมาเคยเปิดโต๊ะสนุกเพราะว่าชอบแทงสนุก แต่เป็นสนุกที่แบบว่าเป็นกีฬาตอนนั้นเก็บเงินแบบกล้าหาญชาญชัยเก็บตังค์ได้ก็เปิดโต๊ะสี่ตัวตอนนั้นสร้างอาคารเปิดโต๊ะสนุกเลยพอเปิดได้สองปีคนเล่นเต็มเลยนะ เด็กเข้ามาเล่นผู้ใหญ่เข้ามาเล่นเต็มเลยตอนนั้นเราก็คิดว่าสบายแล้วเรา แต่พอโควิดเข้ามาปุ๊บทุกอย่างจบเลยครับทุกวันนี้ก็ขายกิจการไปแล้ว มันไม่ไหวตอนนั้นเจอเรื่องคนห้ามชุมนุมห้ามอยู่รวมตัวกัน ก็เลยเลิกไม่ไหวอีกแล้วไม่ทำอะไรอีกแล้วก็เลยกลับมาทำหรือสิ่งที่เราถนัดเลิกทำมาหากินอาชีพอื่น มีไอดอลในการทำเพลงไหมคะถึงรักในวงการเพลงมาก ไอดอลของพี่คนแรกคืออาอีสุเทพประยูรพิทักษ์นักร้องสมัยก่อนเขาจะร้องอย่างเดียวโชว์เสียงอย่างเดียว แต่พี่อีทเขาจะมาแบบว่าพูดไป entertain ไป นอกกรอบจากนักร้องที่มีในสมัยนั้นผมเลยก๊อปพี่สุเทพมาเลย แล้วคนที่สองที่ผมชอบคือพี่ติ๊กชีโร่ด้วยเต้นด้วยท่าเป็นมันๆผมก็เอามาจากพี่ติ๊กชีโร่ แต่ถ้าเอาจริงๆจังๆที่เราเดินตามรอยเขามาเลยก็คือพี่แอดคาราบาว ความคิดและการทำงานของพี่เขามาใช้พี่แอดเขาทำงานมาในชีวิตนี้เขาไม่เคยหยุดร้องเพลงเลย มีคำพูดหนึ่งของพี่เขาเคยพูดไว้ว่าคนเราเกิดมาร้องรำทำเพลง แล้วเราจะไปทำอาชีพอื่นทำไหมก็ต้องร้องจนกว่าจะร้องไม่ไหวผมก็เลยคิดว่าจะเอาเรื่องนี้มาอยู่ในความคิดของเราผมเลยตั้งงอปณิธานไว้ว่าถ้าพี่แอดเลิกร้องเพลงเมื่ออายุเท่าไรผมก็จะเลิกร้องเพลงเมื่อตอนอายุเท่าพี่แอดเลิกร้องผมชอบพี่แอดมากเมื่อก่อนผมชื่อสมศักดิ์พอผมเข้าวงการผมก็เปลี่ยนเป็นชื่อยืนยงตามพี่แอดศรัทธามากครับ ตอนนี้อายุเท่าไรแล้วยังทำงานร้องเพลงไหวอยู่เนอะ ปีนี้หกสิบแล้วครับ ก็ดีใจที่ได้รับเงินเดือนจากทางรัฐบาลแล้ว แต่ก็ได้รับข่าวก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะไม่ให้แล้วนะได้หกร้อยก็ยังดีนะครับได้ค่าไฟ ผมจะเป็นนักร้องแบบที่พี่แอดพูดครับคือจะเป็นจนกว่าเราจะร้องไม่ได้ เพราะเราคิดเราเตรียมให้หมดแล้วว่าเราเกษียณเราก็มีบ้านมีที่ดินปลูกผักอะไรแบบนี้มีที่ทุกอย่างรองรับไว้แล้วเราจะไม่ประมาทกับชีวิต